แข็งเป็นเดือน
อันนี้แม่ฝาก
ตอนทุเรียนถึงหน้า
เอาต้องไปตามเด้อ ตอนนี้ฝาก ตอนนี้คนสวนเอา กิน
เก็บระบบแม่
มันมันสิบ่พอคนเลยบ่จักว่า
บ่บ่
บ่บ่หลาย
ถ้า
ไม่ใช่แปลนี่เอาอย่างไรบ่กำสิบหน่วย เพราะมันสุกเลย
ม้วนม้วนนี่ซุกอีหลีเด้อเพราะว่า อ้วนก็สิบ่แต้มแต้มอยู่นิดนึง ก็อันนี้เลย แต่ว่ามันแต่ว่าสวนนี่เฮาก็บ่เคยบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าก็บ่มีให้หมู่ก็เลยตัดสินใจเอา ของประหลัดเนาะบอกว่าสิเอามาให้อ่ารองผู้ว่าเพิ่มซักเขา
ปลัดจังหวัดบ่ให้ บอกว่า
ตัดไป
ให้ รองผู้ว่าเพิ่มจ้าโอ้ยผมให้เลยผมให้ครับ จะให้บ่หลายนะครับผมไป ให้ผู้รับผู้ใหญ่
กีดเอาไปแกะยังก็สิหลอด
เขาก็ต้องปลาเลย
เมื่อยังไงลูกให้ต้องขอให้บ่